เทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทุกพื้นที่ต่างร่วมบุญ สรงน้ำ เล่นน้ำ มีกิจกรรมอันหลากหลายที่สร้างความสนุกสนานสามัคคีกันทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทย หรือจะเป็นกิจกรรมร่วมบุญทอดผ้าป่า ซึ่งปีนี้ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว ตัวแทนจากสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ต่างพร้อมใจกันร่วมบุญผ้าป่า โดยรวบรวมปัจจัยกว่าแสนบาท ทำบุญทอดผ้าป่าในงานบุญสงกรานต์ ร่วมกับดรสุวัฒน์สิทธิหล่อ ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่เป็นเจ้าภาพในการทำบุญทอดผ้าป่าณวัดวังโป่ง ตำบลร้องกวาง อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่าน เพื่อพัฒนาสถานอาคารให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น งานบุญครั้งนี้เริ่มพิธียามเช้า หลังจากทำบุญเช้าแล้ว ผู้ร่วมบุญและชาวบ้านในพื้นที่ต่างนำปัจจัยมาติดพุ่มผ้าป่า และทำพิธีเปิดบันไดพญานาค ริมแม่น้ำหน้าวัดวังโป่ง โดยมีดรสุวัฒน์สิทธิหล่อเป็นประธาน นอกจากนี้ปัจจัยที่ได้จากงานบุญยังได้เป็นส่วนหนึ่ง สร้างกุฏิแก่พระภิกษุสงฆ์ที่ชราภาพ เพื่อความสะดวกสบายในการปฏิบัติธรรม และยังสะท้อนให้เห็นถึงความสามัคคีของชุมชน เมื่อมีงานบุญครั้งใด ต่างร่วมใจกันทำอาหารคาวหวาน บริการแก่ผู้ร่วมงานด้วยไมตรีที่งดงาม
ปีนี้ก็มีโอกาสมาที่บ้านอีกครั้งหนึ่งเป็นโอกาสที่เราได้มาช่วยทำบุญด้วยกันสร้างกุฏินะครับให้ให้พระก็จะมีประเพณีสงกรานต์ที่ยึดถือมา นานมาแล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่จำความได้พ่อแม่ก็พาเข้าวัดถ้าเช้ามาเนี่ยมาทำบุญเขาเรียกว่าทานขันข้าวนะครับอุทิศกุศลให้พ่อแม่ ปู่ย่าตายายที่ล่วงไปแล้วมีการรดน้ำดำหัวนะครับใครเป็นผู้ใหญ่สูงสุดเฒ่าแก่สุดก็ไปแต่ละบ้านแต่ละบ้านวนเวียนไปจนจบประมาณถึงช่วงเช้าเลยนะครับพี่ๆน้องๆนะครับลูกหลานหลายคนนะครับช่วงสงกรานต์นี้คงไม่ว่าจะเป็นอีสานเหนือใต้นะครับกลับไปบ้านตัวเองนะครับไปทนุบำรุงแล้วก็ยิ่งสิ่งอะไรที่เป็นเรื่องของศาสนานะครับความเชื่อหรือประเพณีของเราอยู่เนี่ยกลับไปก็ขอให้ จรรโลงสิ่งเหล่านั้นสิ่งที่ดีนะครับเราเติบโตเป็นเป็นตัวเราได้ขึ้นมาทุกวันนี้จากรากหญ้าที่เราทำอยู่นะครับจะเป็นโคลนตมมาแล้วแต่นะครับขอให้มีคุณค่าอย่าลืมนะครับเรียกว่าผมบอกกำพืชนะครับต้นตอที่เราอยู่ที่ไหนงากรากเหง้าเราไปช่วยการสร้างอันนี้คือความพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต้องการให้คนกลับไปพัฒนาท้องถิ่นของตัวเองนะครับถ้ามีโอกาสนะครับ ร่ำรวยยังไงก็ยังจะกลับมาเหมือนกับเขาว่าสูงสุดกับสู่สามัญได้นะครับทุกคนก็ช่วยกันนะครับ กลับไปบ้านตัวเองทนุบำรุงก็ให้ขอขอให้กำลังใจทุกคนนะครับช่วยกัน คนละไม้คนละมือทุกชุมชนมีความเข้มแข็งประเทศเราจะเข้มแข็งครับ
ยอดผ้าป่าในวันสงกรานต์วัดวังโป่ง อำเภอร้องกวาง รวมจำนวนทั้งสิ้นกว่า หนึ่งล้านบาท ที่จะนำไปต่อยอดทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวชุมชนวัดวังโป่งต่อไป ทั้งนี้ยังเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชนคนรุ่นใหม่ ในการปลุกจิตสำนึกรักบ้านเกิด ไม่ว่าจะทำงานในท้องถิ่นใด เมื่อมีงานบุญเทศกาลในท้องถิ่นบ้านเกิดของตนเอง ก็สามารถกลับมาร่วมบุญกับผู้เฒ่าผู้แก่ เครือญาติที่อุปการะเลี้ยงดู ยังแสดงถึงความกตัญญู อันเป็นอุปนิสัยของคนไทยที่สืบทอดกันมาทุกยุคทุกสมัย มิให้มลายหายสิ้นไป
รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ภาคภูมิใจที่ท่านปลัดไม่ทิ้งบ้านเกิดนะคะ บ้านทางเหนือเขาก็เรียกว่าบระเสียยังฮีดบรีดเสียทางประเพณีประเพณีเมืองเหนือของเรานะคะ ขอขอบพระคุณท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยว และคณะการท่องเที่ยวมาจากจังหวัดกรุงเทพก็แล้วกันนะคะ ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ภูมิใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาเห็นลูกศิษย์และหลานๆเยอะแยะเลยคุณยายก็มีความสุขใจมากๆ
จากนั้นดร.สุวัฒน์ สิทธิหล่อ ยังนำคณะข้าราชการและผู้บริหาร ผู้ประกอบการท่องเที่ยวพร้อมด้วยชาวบ้าน เปิดศูนย์วัฒนธรรมตำบลร้องกวาง เพื่อเป็นที่เก็บรักษาเครื่องมือเครื่องใช้ในอดีต อนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลังได้เห็นวิวัฒนาการ เรียนรู้การดำเนินชีวิตของบรรพบุรุษแต่ละสมัย โดยใช้อาคารเรียนของโรงเรียนวัดวังโป่ง ที่ปัจจุบันเป็นอาคารว่างเปล่า ไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างใด มาจัดสรรให้เป็นที่รวบรวมความรู้ที่มีคุณค่าของชุมชน และยังได้ชมการแสดงศิลปะท้องถิ่นที่หาชมได้ยาก จากผู้เชี่ยวชาญของชุมชน ในการฟ้อนเจิง แบบฉบับของชาวจังหวัดแพร่ สร้างความประทับใจแก่ผู้ร่วมบุญครั้งนี้ และท้ายสุดของงานบุญคือการได้ร่วมกันทอดผ้าป่า โดยผู้เข้าร่วมงานทุกคนยังได้รับวัตถุมงคลเป็นของที่ระลึก กลับไปเป็นสิริมงคลอีกด้วย